สวัสดีชาว Akara Channel ครับ review หลังดู Venom The Last Dance หลังจากที่เรารู้จัก Venom ตั้งแต่ Venom ภาคแรกในปี 2018 นะครับ รวมถึง Venom Let There Be Carnage ในปี 2021 และมาในปี 2024 นี้ครับ Venom The Last Dance เป็นการปิดเรื่องราวไตรภาคของ Venom เรียกได้ว่าทางโซนี่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉากแอคชั่น รวมไปถึงความเชื่อมต่อจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตที่หนังเรื่องนี้ได้ปูทางเอาไว้ครับ และหนังเรื่องนี้เองก็มีเครดิต 2 ตัว ที่ถือว่าโซนี่อาจจะนำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าต่อในอนาคตก็เป็นได้ ทางค่ายและผู้เขียนบทของหนังเรื่องนี้ หวังว่า Venom The Last Dance จะเป็นภาคที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องราวของซิมไบโอตที่เกิดขึ้นในจักรวาลมาเวลของทางฝั่งโซนี่นะครับ ซึ่งตั้งแต่ตัวอย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างล่าสุดก่อนที่เราจะได้ชมหนังเนี่ย เราจะได้พบกับตัวละครที่สามารถดึงดูดความสนใจและก็เรียกกระแสได้มาก นั่นก็คือเนาตัวละครที่เป็นต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์ซิมไบโอตซึ่งมาในภาคนี้เราก็ได้เห็นการตีความของตัวละครเนาที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้ รวมไปถึงความเชื่อมโยงจาก Spider-Man No Way Home ที่เป็นหนังจากทางฝั่ง Sony ร่วมมือกับทางฝั่ง Marvel Studio นะครับ ก็เป็นการดำเนินเรื่องต่อจากหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นั่นเอง ที่ทำให้เอ็ดดี้กับ Venom นั้นรู้ว่าทั้งคู่สามารถไปท่องพหุจักรวาล และหลุดเข้าไปยัง Earth 616 ที่เป็นจักรวาลหลักของ MCU นะครับ เอาเป็นว่าภาพรวมของหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังที่โอเคมากๆ ถ้าเรามองถึงเรื่องของการปรากฏตัวของซิมไบโอตตัวอื่นๆในภาคนี้เนี่ยเราจะเห็นมาปรากฏมากมาย แต่ถ้าให้พูดถึงรายละเอียดและบทต่างๆนั้นเนี่ยหลายคนคงจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องราวของหนังนั้นไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนักนะครับ ถือได้ว่าเป็นสูตรสำเร็จ แต่โดยรวมแล้วดูน่าประทับใจ แล้วก็ยังคงดึงอารมณ์ตราตรึงกับความสัมพันธ์ระหว่าง Venom กับ Eddie Brock ให้เราได้รู้สึกร่วมไปกับหนังได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ โดยหลังจากที่ภาคนี้มีการปรากฏตัวของบิดาแห่งซิมไบโอตต้องบอกว่าการปรากฏตัวของเนาในหนังเรื่องนี้นั้น ไม่ได้น่าประทับใจอะไรอัคระมากนักนะครับ เป็นเพียงตัวละครหนึ่งที่สร้างปมใหญ่ให้กับเรื่องราว ให้ดำเนินต่อไปในหนังเรื่องนี้นั่นเอง ซึ่งสองคู่หูนี้ต้องหนีจากการไล่ล่าจากนายพล Rex Strickland ที่แสดงโดยนักแสดงอย่าง Chiwetel Ejiofor ซึ่งก็เป็นนักแสดงคนเดียวกันที่รับบทเป็นคาวมอโดจากจักรวาล MCU แต่ก็คงจะเข้าใจได้ เพราะว่าเรื่องราวใน Venom เกิดขึ้นอีกจักรวาลหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่จักรวาลหลักของ MCU ก็ถือว่าเป็นนายตำรวจคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับคาวมอโดในจักรวาล MCU นั่นเองครับแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นที่เมืองนิวยอร์กรวมถึงเอ็ดดี้กับ Venom นั้นก็ต้องรับมือกับเอเลี่ยนที่เนาส่งมาเพื่อมาตามล่าเอากุญแจสำคัญที่อยู่ในตัว Venom กับเอ็ดดี้ สิ่งที่อัคราชอบมากในหนังเรื่องนี้ เรื่องราวนั้นเนี่ยพูดถึง Multiverse หรือพหุจักรวาลที่เชื่อมต่อจาก Spider-Man No Way Home ได้อย่าง smooth มากๆนะครับ ถึงแม้ว่าการเล่าเรื่องราวของ Multiverse นั้นจะไม่ได้มากมายอะไรมากนัก และการปูทางของเนาในหนังเรื่องนี้ อัคราไม่แน่ใจว่าทางโซนี่จะเป็นการนำเอาเนาออกมาเพื่อเป็นน้ำจิ้ม แล้วสานต่อไปยังหนังเรื่องอื่นๆของโซนี่หรือไม่นะครับ เชื่อได้ว่าหลายคนตั้งความหวังกับตัวละครตัวนี้มาก เนื่องจากระดับพลังหรือความสามารถของเนานั้น ก็ได้สร้างอะไรไว้ได้อย่างยิ่งใหญ่ใน comic มากเหลือเกินครับ รวมไปถึงฉากแอคชั่นที่ดูแล้วเต็มอิ่มสมราคาที่เราตีตั๋วไปดูหนังเรื่องนี้ ซึ่งก็ถือว่ากลมกล่อมในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเรามองถึงจุดด้อยที่หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องครับยังมีความขึ้นขึ้นลงลงดูแล้วเนี่ยรู้สึกน่าเบื่อในช่วงกลางๆของเรื่องนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับหนัง2ภาคแรก เพียงแต่ว่าในภาคสุดท้ายนี้เนี่ยหนังมีการดึงจุดสนใจสำคัญทำให้เราสามารถลืมจุดที่เป็นปัญหาของตรงนี้ได้ครับ รวมไปถึงตัวละครจากภาคก่อนๆนั้น ก็ไม่ได้กล่าวถึงอะไรมากนัก ซึ่งถ้าหนังไม่ได้มีคุณนายเฉินมาปรากฏตัวในภาคนี้ อัครถือว่าหนังเรื่องนี้ดูจืดไปเลยครับ เรื่องราวภาพรวมหนังเรื่องนี้ก็ยังคงสร้างความบันเทิง ความสนุกให้กับเราได้ครับ และนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังได้เห็นการปรากฏตัวของซิมไบโอตตัวอื่นๆมากมายที่ปรากฏในหนังเรื่องนี้ได้อย่างจุใจ เนื่องจากเป็นภาคสุดท้ายแล้วเนี่ยทางสตูดิโอคงจะไม่ได้กัก แล้วก็ปล่อยของมาให้เราได้ชมกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว แต่ความผิดหวังจากแฟนๆหนังก็คงจะมีไม่น้อย เนื่องจากว่าอยากเห็น Venom ได้มาปะทะกับสไปเดอร์แมนหรือได้มาปรากฏตัวคู่กันในเฟรมเดียวกัน โดยเฉพาะที่เรื่องราวของหนังมีการเชื่อมโยงไปยัง Spider-Man No Way Home แล้วก็ทิ้งปมเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่าปมที่ทิ้งเอาไว้นั้นจะไม่ได้สานต่อถึงความเชื่อมโยงตรงนี้ต่อไปในจักรวาล MCU ครับ ก็แง่ครับว่าลิขสิทธิ์ตัวละครของ Venom เนี่ยอยู่ทางฝั่งโซนี่ซึ่งถ้าทาง MCU อยากจะเอาไปเชื่อมโยงต่อ ก็คงต้องทำสัญญาพูดคุยกันอีกยาวเลยทีเดียว แต่ที่แน่ๆเนี่ยสไปเดอร์แมนภาคที่ 4 ฉบับทอมฮอลแลนด์เราได้ข่าวถึงเรื่องของการวางโครงเรื่อง และก็เรื่องถึงการเริ่มต้นการผลิตหนังเรื่องนี้กันแล้ว คาดว่าเราจะได้ชมอีก 2-3 ปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเป็นที่น่าเสียดายของการที่เราจะได้เห็น Venom ปะทะกับสไปเดอร์แมนแต่ก็ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นการกักเราให้รู้สึกตั้งตารอในอนาคตที่ทางโซนี่อาจจะมีแผนอะไรบางอย่างให้เราได้ตื่นเต้น ถ้าเรามองในด้านของการผลิตเนี่ย Venom ทั้ง 3 ภาคมีการใช้ผู้กำกับมาแล้วถึง 3 คน เพราะฉะนั้นทำให้ mood and tone ของหนังนั้นเนี่ยดูแตกต่างกันในทุกภาค ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับที่ได้ผู้เขียนบทมากำกับ เพราะว่าสิ่งที่สื่อออกมานั้นเนี่ยโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของ 2 ตัวละครนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เข้าถึง และรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับ Venom และเอ็ดดี้มากๆ เอาเป็นว่าสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าหนังเนี่ยเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของเอ็ดดี้กับ Venom ได้อย่างดีนะครับ หนังเนี่ยขนซิมไบโอตมาเพียบ รวมถึงฉากแอคชั่นในช่วงท้าย จุใจเต็มอิ่ม การต่อยอดและการสานต่อเรื่องราวของตัวละครตัวใหม่อย่างเนา หลายคนคาดหวังว่าการนำเอาเนามาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ ถือว่าอาจจะนำพาไปยังเรื่องราวอื่นๆในจักรวาลมาเวลของทางฝั่งโซนี่นั่นเองครับ สิ่งที่อัครารู้สึกว่าเป็นจุดด้อยตัวละครเก่าๆของภาคก่อนๆนั้นเนี่ยเหมือนเรื่องราวไม่ได้พูดถึงมากนักนะครับ แต่ไปให้ความสำคัญกับตัวละครใหม่ที่เพิ่งปรากฏในหนังเรื่องนี้ รวมถึงเรื่องของบทที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ดูภาพรวมแล้วก็ดูเพลินๆ ซึ่งอัคระมองว่าความประทับใจที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแค่ความสัมพันธ์ของ2ตัวละคร แต่มันยังไม่สมกับการที่เราจะเรียกว่าเป็นการปิดไตรภาค หรือปิดเรื่องราวของตัวละคร Venom ในจักรวาลมาเวลของทางโซนี่เลยนะครับอัคราต้องบอกตรงๆว่ามีความผิดหวังในระดับหนึ่ง อาจจะคาดหวังในสิ่งที่อยากจะเจออยากจะเห็น แต่โซนี่ก็ไม่เคยตอบโจทย์อะไรเรามากนักนะครับ ถ้าหากเราจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ทั้งหมดเต็ม 10 เนี่ยอัคราให้ 7 ครับ ถือได้ว่ากลางๆยังมีความเพลิดเพลิน ซึ่งในรอบที่อัคราไปดูเนี่ยคนให้ความสนใจกับหนังเรื่องนี้มาก ก็ได้เห็นหลายคนพาลูกพาหลานไปดูในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับสำหรับเรื่องราวของเครดิตที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้มี 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ชมหนังเรื่องนี้กรุณาปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเครดิตที่สำคัญ สำหรับเครดิตแรกเราได้เห็นหน้าของตัวละครเนาชัดๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นการสานต่อเรื่องราวต่อไปที่แอบหวังว่าโซนี่จะนำเอาตัวละครตัวนี้ไปทำให้ดูมีมิติ และก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ซึ่งเนาก็ได้เผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้จากภารกิจที่เขาได้ตั้งความหวังไว้ในหนังเรื่องนี้ ดูแล้วเนี่ยเนาจะมีความแค้นมากกับสิ่งที่มันผิดแผน และเนาเหมือนจะหมายหัวว่าเขาต้องมุ่งเป้ามาที่โลกของเรา โดยประกาศอย่างชัดเจนว่าจะมาบุกทำลายโลกให้ย่อยยับไปอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับในเครดิตที่ 2 เราได้เห็นการปรากฏตัวของ Bartender คนหนึ่งที่พูดถึงตอนต้นเรื่องนะครับ ซึ่งก็เป็น Bartender ที่ปรากฏในช่วงเครดิตของ Spider-Man No Way Home ด้วย แต่อยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งครับ ซึ่ง Bartender ในจักรวาลของ Venom นะถูกจับตัวไป ซึ่ง Bartender หนุ่มคนนี้ก็รับบทโดยนักแสดงอย่าง Cristo Fernández เมื่อเหตุการณ์สงบลงแล้วเนี่ยเขาก็ได้โผล่ขึ้นมาจากการถูกจองจำใน Area 51 เมื่อเขาออกมาเนี่ยเขาก็ได้เห็นเศษซากหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องราว และเราก็ได้เห็นแมลงสาบตัวหนึ่งครับ ซึ่งแมลงสาบตัวนี้นะครับก็ไต่ขึ้นมาพบกับหลอดทดลองที่มีเศษซากปรสิตซิมไบโอตหลงเหลืออยู่ ถือได้ว่ามองได้2แง่นะครับว่าเรื่องราวของซิมไบโอตอาจจะยังคงถูกเล่าถึงในจักรวาลมาเวลของทางฝั่งโซนี่ซึ่งต้องมาดูว่ามันจะไปเล่าถึงในรูปแบบใดในอนาคตเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรีวิวหลังดู Venom The Last Dance ซึ่งถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติม สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปครับอัครมีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ เบื่อกันไหมครับเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แต่ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะทำให้เสียอารมณ์และอรรถรสในการรับชมครับอัครขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 109 บาท สามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่า แล้วก็ปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลเราตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ ถ้าสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท เพียงแค่สแกน QR Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่มาเจอช่อง Akara Channel ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หรือสำหรับผู้ชมที่สนใจ อัคราก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลย รับประกันจากช่อง Akara Channel ว่าได้ชัวร์แน่นอนครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ